ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่ โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนดสองใบนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับเนื้อที่สิบแปดอ่า สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับโฉนดสองใบรวมแล้วได้สิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน นี่เลยนะครับ อ่าหน้ากว้างติดถนนนะครับอยู่ที่อ่าแปดสิบเมตร นะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับนี่เลย นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับอ่าราเขต นะครับก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับตัดตรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยาวตามถนนไป ไปหาต้นสะเดาใหญ่นู้นเลยนะครับก็ อ่าประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับแต่ก่อนนี้ทางคุณพี่เจ้าของมาเปิดร้านค้านะครับ แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ข้างนอกนะครับย้ายไปอยู่ข้างนอก ก็เลยต้องการที่จะขายนะครับตรงนี้ นะครับ ที่ดินนะครับตั้งอยู่บ้านคลองเจ้าแรงนะครับ ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับไปถนนสามศูนย์สี่นะครับจากตรงนี้ออกไปเพียงแค่เก้ากิโลเท่านั้นนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย นะครับเก้ากิโลก็จะถึงถนนสามศูนย์สี่ตรงโรงเรียนสายมิตรมหาลัยการอาชีพ นะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับจะไปถนนสามห้าเก้า นี่นะครับไปด้านนี้ จากตรงนี้ไปถนนสามห้าเก้านะครับระยะทางประมาณสิบสี่กิโลนะครับ นะครับภายในแปลงก็ จะมีเป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับที่ ปักธงไว้ นี่นะครับทางคุณพี่เจ้าของเอารถ มาลื้อนะครับมาลื้อ นะครับมาลื้อออกก็ นี่นะครับขอบเขตของเราก็จะไปตามทิวที่ทำคันไว้นะครับแล้วก็ที่มองเห็นโล่งๆเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ หน้ากว้างนะครับตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนเนี่ยนะครับก็ไปถึง ทิวคันที่เป็นคันคูตรงนั้นนะครับนั่นเลย นะครับ โฉนดสองใบนะครับรวมกันแล้วได้สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับสิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน นะครับสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับตรงนี้ ตั้งอยู่บ้านคลองเจ้าแรงนะครับตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับทางคุณพี่เจ้าของต้องการที่จะขาย นะครับ ขอบเขตด้านหลังนะครับก็จะไปถึง นู่นเลยนะครับ ไปถึงหลักปูนที่มองเห็นนะครับสุดแนวที่ทำไว้แล้วก็ไปถึงหลักปูนตรงนั้น นะครับแล้วก็ไปถึงนู่นเลยนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยม นะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับสี่เหลี่ยม อ่า ความยาวนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสักร้อย อ่าสักร้อยสามสิบเมตรนะครับลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ ประมาณร้อยสามสิบเมตรถึงร้อยห้าสิบเมตรนะครับความกว้างก็ ด้านท้ายก็น่าจะประมาณสัก เก้าสิบนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณแปดสิบเมตรนะครับ นี่เลยนะครับ ขอบเขตนะครับก็ด้านนี้นะครับจะตรงออกไปหาริมตรงนี้นะครับริมบ้านนี้เลยนะครับ แต่ก่อนนี้เปิดเป็นร้านค้านะครับริมบ้านนี้แล้วก็ยาวไป นู่นนะครับไปหาต้นสะเดา ต้นไม้สะเดาใหญ่สองต้นนะครับน่าจะติดถนน นะครับ แต่ก่อนนี้นะครับแต่ก่อนนี้ทางคุณพี่นะครับตั้งราคาขายไว้นะครับไร่ละห้าแสนห้านะครับ แต่ตอนนี้นะครับคุณพี่เขาลดราคาลงมานะครับต้องการที่จะขายด่วนนะครับ ลดราคาลงมาตอนนี้เปิดราคาไว้อยู่สี่แสนห้านะครับไร่ละสี่แสนห้า แล้ว ราคานี้นะครับยังลดหย่อนได้ด้วยนะครับทางคุณพี่เขาบอกว่า ถ้าถูกใจสี่แสนก็อาจจะขายนะครับก็ลองมา คุยกับทางคุณพี่ดูนะครับทางคุณพี่เจ้าของดูนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับดูนะครับ ถูกใจก็ อาจจะลดได้ถึงสี่แสนเลยนะครับต่อไร่นะครับสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับ นู่นนะครับ ที่มีหลักธงตรงนู้นเลยนะครับ หลักธงตรงนู้นเสาปูนเรียบร้อยหลักหมุดหลักเขตนะครับแล้วก็ ไปหาหลักธงอีกด้านหนึ่ง นู่นเลยนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับโฉนดสองใบ นะครับใบหนึ่งห้าไร่หนึ่งงานนะครับใบหนึ่งหกไร่นะครับ เป็นสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับรวมแล้วนะครับสิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน เราออกไปตั้งแต่หน้าแปลงนะครับออกไปถนนสามศูนย์สี่มหาลัยการอาชีพนะครับโรงเรียนสายมิตร ที่ทำการอำเภอกบินบุรีนะครับระยะทางเก้ากิโลนะครับ ขี่ตามถนนเส้นนี้ไปเลยนะครับ ถ้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นถนนสามห้าเก้านะครับ จากตรงนี้ไปก็ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับสามห้าเก้านะครับที่ตัดจาก เขาหินซ้อนนะครับไปที่สระแก้วอรัญนะครับ จากตรงนี้ออกไปสี่แยกกบินบุรีนะครับระยะทาง ประมาณสิบ สิบห้ากิโล นะครับประมาณสิบห้ากิโลแต่ออกไปถนนสามศูนย์สี่ นะครับไปที่ทำการอำเภอกบินบุรี โรงพักกบินบุรีศาลกบินบุรีตลาดขุนวิชัยนะครับจากตรงนี้ออกไปเพียงแค่เก้ากิโลเท่านั้น นะครับ สนใจชมรูปโฉนดตำแหน่งที่ดินนะครับภาพทางอากาศนะครับก็ ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง สามสองหนึ่ง ห้าหกหกแปดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองหนึ่ง ห้าหกหกแปดนะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าสองหกหกนะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าสองหกหกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นะครับน้องๆทุกท่านนะครับมารับชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรง นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งที่ดินนะครับก็จะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสักหนึ่งเมตร นะครับก็ดูจากลักษณะแล้วนะครับประมาณสักหนึ่งเมตร นะครับ แต่ด้านท้ายแปลงนะครับก็จะเป็นเหมือนจะเป็นที่เนินขึ้นนะครับก็ เราอาจจะขุดสระด้านหลังนะครับเนื้อที่สักหนึ่งไร่นะครับมาปรับถมตกแต่งนะครับ นะครับก็ตรงนี้ก็จะเหมาะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับทำเป็นร้านวัสดุก่อสร้างร้านส่งนะครับร้านค้าร้านขายนะครับ ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าบ้าน คลองเจ้าแรงเนี่ยก็เข้าไปด้านในก็คือเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ แล้วทางเส้นนี้ก็เป็นทางหลักนะครับที่สัญจร ตั้งแต่ถนน สามศูนย์สี่ออกถนนสามห้าเก้านะครับการสัญจรรถจะวิ่งตลอดนะครับ ก็จะได้ทำเลเหมาะเลยนะครับที่จะทำร้านวัสดุก่อสร้างนะครับหรือว่าจะทำเป็นร้าน ส่งนะครับร้านค้าร้านขายก็ได้เลยนะครับ ไร่ละสี่แสนห้านะครับราคานี้มาคุยกับคุณพี่เจ้าของได้เลย นะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์หรือโทรตามที่เบอร์เดี๋ยวจะลงใต้คลิปใต้ไลน์นี้นะครับ นะครับก็ วันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่าน นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง นะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ บัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดินสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนะครับ อยู่บ้านคลองเจ้าแรงตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากคุณคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ